ดราม่าเมื่อตอนบ่ายเลยค่ะพี่วัดค่ะ
อะไรครับ
ดราม่าเมื่อตอนบ่ายเลยล่าสุด
อะไรล่ะ
ที่มีการที่บอสได้มีการไลฟ์สดเนาะเอาเรื่องกับทางPD
เอาเรื่องอะไรครับ
ภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตเลยครับ
เอ้ย จริงๆแล้วก็ตามที่คุยไปอะครับ มันชัดเจน
อืม
เพราะว่า มันเป็นความอึดอัดใจ
อือฮึ
<coughs> ในทุกๆฝ่าย
ค่ะ
ถามว่า สนิทกับทีมไหมสนิทมาก แล้วก็ สนิทกันเหมือนเพื่อนฝูงที่สนิทมาก
อืม
แล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบ enjoy ในการทำงานด้วยกัน มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบ อาจจะวางตัวลำบากนิดนึงนะต้องยอมรับ นะฮะแต่ว่าหลังจากมีการแถลงข่าวไปเนี่ยไม่คิดว่ามันจะไปกระเถิบไปถึงตรงนั้น
อืม
นะครับแต่ยืนยันอีกทีหนึ่งว่าไม่เคยมาขออนุญาต
อืม
เคยมาแจ้งให้ทราบเมื่อปฏิบัติไปแล้ว นะครับ เพราะว่าผมยังเก็บ ทุกคำ นะฮะของการเริ่มต้นพูดเรื่องนี้เอาไว้ก็คือตั้งแต่เดือนสิงหา
อืม
ยังอยู่ในกระเป๋าอยากดูไหม <laughs> คือ ประโยคแรกที่พูดก็คือว่ามีเรื่องจะเรียนให้ทราบ
อืม
นะฮะก็คือเกิดขึ้นแล้ว
อืม
นะฮะเกิดไปแล้ว ไม่ได้ปรึกษาว่าจะทำดีไหมหรือให้ทำไหมหรือควรทำไหม อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือข้อเท็จจริง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาข้อเท็จจริงให้ถูกต้องก่อนมันจะได้ไปได้ถูกทาง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคืนนี้ที่ปอนบอกว่าอนุญาตแล้วนะ อันนั้นเป็นข้อมูลที่ผิด
อืม
ต้องรอตรงๆนะฮะเพราะว่าไม่เคยอนุญาตแต่รับรู้ นะพี่คิมเองก็แจ้งให้ทราบเป็นการรับรู้ครับไม่เคยถามว่า มันจะทำได้ไหม มันควรไหมไม่มีครับแล้วจนวันที่27ก่อนงานแถลงข่าวทางบริษัทเขาเริ่มวิตกกังวลมากขึ้นทุกแผนก ก็เลยมีการเรียกทั้ง3ท่านมาพูดคุยกันที่ห้องประชุมที่บริษัท ทางเราก็เข้าไปค่อนข้างหลายคน นะฮะรวมทั้งผู้ใหญ่ด้วยครับผมก็คือแบบอยากให้ลด เพดานลงนิดนึงเพราะว่ามันฟลัดกันแล้วเดี๋ยวมัน side effect นะฮะก็ได้พูดคุยกันในวันนั้นครับ
จริงๆแล้วมันมีลายลักษณ์อักษรในเอกสารนะคะพี่วัดในเรื่องของการที่ว่าเราจะให้พี่ข้อปฏิบัติหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อปฏิบัติแต่ละข้อ
ผมว่าถ้าตรงนั้นน่ะ ผมอยากจะใช้ถ้าเราจะใช้ข้อปฏิบัติอ่ะมันก็ใช้ได้แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เราพยายามคอมโพม
อืม
i สุดๆนะฮะเพราะว่า ไม่อยากบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น นะก็ต้องยอมรับว่าผมเข้าข้างภูเก็ตค่อนข้างเยอะ
อืม
จนลูกน้องด่าผม หลายๆครั้งคนที่เขาดู PD อ่ะก็คือ ผมไม่ได้ดูนะเป็นมือซ้ายอีกคนหนึ่งดูมือขวานี่จะเป็นคุณเทเรซ่าดูต่างประเทศมือซ้ายดูในประเทศ เขาก็บ่นอยู่บ่อยๆเพราะว่า ส่ง ตัวแทนไปประกวดเวทีระดับประเทศค่อนข้างชัดเจนตรงนั้นเรายังแบบพยายามอยู่แต่อันนี้มันเป็นหนึ่งในเวทีที่เป็นตัวแทนของประเทศ เราก็เลยแบบคิดว่าอยากจะให้เบาๆลง อะไรเงี้ยเพราะมันหลีกเลี่ยงการปะทะไม่ได้ นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีสาเหตุที่ทำให้พัวพันเพราะชีวิตแกรนเนี่ยสงบแล้ว ทุกคนจะเห็นว่าชีวิตแกรนเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์ค่อนข้างสงบ แล้วก็ไม่อยากให้ติ่งใคร มาฉวยโอกาสมาดันหลังใครแล้วมาฉวยโอกาสแบบนี้ มาทำให้ ตัวผมเองแล้วก็แบรนด์ของบริษัทดูลำบากใจครับผม
จริงๆแล้วการที่ไปเป็นที่ปรึกษาเขาจริงๆมันผิดกฎไหมคะพี่วัด
โดยปกติแล้วเนี่ยมันไม่มีกฎตายตัวแต่ถามว่า คำว่าที่ปรึกษา มันก็ ถามว่ามันผิดไหมมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะ ผมถือว่าไม่เหมาะมากกว่าเพราะว่า ในขณะที่เราสร้างแบรนด์มาด้วยกันถูกไหมฮะ จากปีหนึ่งมีคนเหยียดหยามถากถางแกงถุงไม้กระดานชั้นต่ำนะฮะไม่มีวันประสบความสำเร็จเป็นไปไม่ได้ เราก็ลากยาวกันมาทุกคน มีความสำเร็จมาจากการร่วมมือ ผมเองคนเดียวก็ไม่ประสบความสำเร็จอันนี้ต้องยอมรับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ค่อนข้างใช้ชีวิตแบบระมัดระวัง ปะทะบางอย่างไม่ปะทะบางอย่างจนปัจจุบันเนี้ยปล่อยวางค่อนข้างเยอะ ก็ไม่อยากให้แบบกลับมาหวนคืนเวทีการปะทะอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีความรู้สึกว่า มันเลยวัยที่ผมจะไปแบบต่อสู้แบบนั้นแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่า ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอาจจะต้องยอมรับเพราะว่าลำบากใจเพราะว่านี่แค่จุดเริ่มต้น ใช่ไหมฮะแล้วก็คนที่ดันหลังอยู่อย่างเงี้ย เขาก็ support เอาผมก็ไม่ได้ว่าแต่ว่า เวลา support ผมก็จะโดนหางเลขนะฮะว่าใจแคบบ้างเขาอยากโตบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไปโพสต์ลอยๆนะฮะอย่างเช่นอะไรนะ แก่กะโหลกกะลาผมก็ไม่รู้จะหมายถึงใครกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็อยู่ๆผมก็โดนอาจจะไม่ใช่ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ผมแล้วกันจะได้สบายใจ แบบนี้ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าบรรยากาศไม่สนุกเท่าไหร่
ก็คือพี่วัดได้รับ feedback มาก็คือทราบถึง feedback หลังจากเกิดดราม่ามา
จริงๆแล้วเนี่ย feedback จริงๆมาตั้งแต่ ทีมภูเก็ตขึ้นเวที แล้วมีการแถลงข่าวมันเป็นฟอร์มที่แบบเราไม่ได้คิดว่าเป็นแบบนั้น โดยใจเราเนี่ยเรียกกันมาวันที่27ก็คือมาคุยในข้อตกลง ว่าให้ไม่ขึ้นเวทีได้ไหม ไม่ต้องเอารูปไปขึ้นได้ไหมเป็นที่ปรึกษาในชื่อแล้วไปร่วมงานอย่างเดียวแต่ว่า ที่มาทั้งหมดเนี่ยก็บอกว่าทำไปแล้ว ถ่ายรูปไปแล้วถ่าย portrait คือคนที่จะขึ้นเวทีถ่าย portrait ด้วยแล้วก็ถ่าย VTR ก็เหมือนกับว่ายังไงก็ไม่ได้ ก็ทางคุณปูผู้ช่วยผมก็บอกว่า ไม่อยากให้เยอะเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นแบบอย่างให้คนอื่น แล้วเขาก็มียกตัวอย่างในที่ประชุมว่าถ้าสมมติ คุณพิชชี่อยู่ๆไปเป็นที่ปรึกษา อยู่ๆไปร่วมกับเวทีอื่น สมมุติยกตัวอย่างนะ สมมุติเป็นมิสเอิร์ธมิสอินเตอร์อย่างเงี้ยเราก็ต้องยอมสภาพนี้ใช่ไหม มันก็เป็นคำถามจากเด็ก ซึ่งเราเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยเราก็ตระหนักว่า เอ้ย ถ้ามองสภาพมันคงไม่ได้ แต่เนี่ยเรา favor เพื่อนเราเกินไปละ เราก็รู้อยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการปรึกษากันในที่ประชุมว่ามีกฎ2ข้อก่อนตอนนี้ ในเมื่อมันก็มาถึงตรงนี้แล้วมันก็ไม่ได้สักอย่าง ก็คือข้อ1ห้ามชวน PD ทุกจังหวัดเข้าร่วมงาน <coughs> หมายถึงไม่ใช่งานนี้งานเดียว งานทุกงานของเวทีนี้ นะฮะ เพราะมันสุ่มเสี่ยง ห้ามชวนเด็กที่ Road to ทุกคน ไปร่วมงาน เพราะว่าแน่นอนครับมันจะ side effect กับเด็ก องค์กรอาจจะไม่ถูกใจ คะแนนจิตพิสัยก็อาจจะศูนย์ได้ ก็ยังเป็นห่วงตัวแทนภูเก็ต นะว่าอาจจะแบบ สุ่มสี่สุ่มห้าพรวดพลาดไป มันก็กลายเป็นเรื่องที่แบบ มันไม่ใช่สไตล์ของแกรน ก็เลยต้องออกกฎ2ข้อนี้ไป แล้วก็อีเมลไปถึง PD ทุกคนแล้วครับผม
หลังจากนี้ทางบริษัทจะมีทิศทางยังไงบ้างกับ
อ๋อไม่ครับ เพราะว่า ใช้ความอดทน ต่อไปเรื่อยๆครับ
พี่วัดกลัวมันมีถึงจุดแตกหักกันไหมครับระหว่างภูเก็ตกับเรา
นะ ผม คือผมแบ่ง2เรื่องนะครับ เรื่องส่วนตัวกับเรื่องงาน เรื่องส่วนตัวผมไม่มีวันแตกหักกับเขา แต่เรื่องงานผมขออนุญาตให้ผ่านขึ้นไปเป็นแผนกอื่นในการดูแล เพราะผมเองเนี่ยเป็นแค่ CEO แล้วก็ ผมก็มองไม่ออกว่าเราจะต้องเจอ side effect อย่างเงี้ยอีกนานแค่ไหน นะครับ เพราะว่า คนที่ขึ้นไปผมไม่รู้ว่าการจัดงานมันจะใหญ่โตหรืออะไรเนี่ยผมไม่หมาย นะฮะแต่ถามว่าทุกคนก็ต้องยอมรับตัวภูเก็ตเองก็ต้องยอมรับว่า มีคนเชื่อกับคนไม่เชื่อ ถูกไหมฮะมีคนเชื่อว่าเป็นแค่ที่ปรึกษา แล้วก็มีบางคนเชื่อว่าเป็นคนจัด นะฮะโดยใช้ชื่อคนอื่น อันนี้เราก็ต้องยอมรับ ถูกไหมเราก็ต้องยอมรับ เพราะว่าเรายังไม่เห็นลายเส้น สัญญา นะสัญญาไม่รู้เซ็นเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราไม่รู้ แต่เราก็เชื่อทุกคนที่พูดแต่ ผมก็เชื่อทางทีมภูเก็ตที่พูดมันจะได้สบายใจแต่ถามว่า ทั้ง ทุกเรื่องมันจะมีสองด้าน คนไม่เชื่อ เราก็ต้องเคารพเขา เพราะว่าเขาดูจากสภาพด้วยตาแล้วเขาคิดเขาไม่เชื่อ ส่วนคนที่เชื่อเราก็เคารพเขา อย่างนี้จะดีกว่าไม่งั้นเนี่ยจะตีกันตายนะระหว่างคนเชื่อกับไม่เชื่อ แล้วพวกมือที่สามก็แทรกหน้ามา เพื่อที่จะแบบหวังมั่วนะครับ ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นมันลำบากใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็สิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือบนเวทีเนี่ย มันมีสื่อ ที่เราแบ็คลิสต์ค่อนข้างเยอะ ซึ่งสื่อพวกนี้ทำเราเจ็บ มาตั้งแต่เริ่มต้นการประกวด และหลายคนก็มีคดีกับเรา แต่ว่าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมของคนที่ทำงานกับเรา <coughs> เราก็รู้สึกได้ว่ามันแปลก แล้วก็มีการแต่งตั้งบางคนที่ขึ้นไปยืนถ่ายรูปหมู่เป็นพันธมิตรกัน อันนั้นยิ่งแปลกใหญ่ ผมก็อยากจะถามทีมภูเก็ตว่า คุณจำไม่ได้เหรอว่า พอลลี่หรือพรฟ้าเขาฟ้องผม48ล้าน ในช่วงที่ผมลำบากมาก ในปี 2014 ใส่มงกุฎไปยืนฟ้องผมหน้าศาลร่วมกับเจ้าของ นะฮะทุกคนคงจำภาพนี้ได้ผมไม่เคยลืมครับนี่คือบาดแผลในใจที่ใหญ่ที่สุดแล้วผมก็ไม่เคยลืม ว่า น้องเคยเอาตีนกระทืบไม่อยากให้เวทีแกรนด์เกิด และในขณะเดียวกันนะทีมภูเก็ตไปยืนประคองร่วมกัน ส่วนเรื่องยาเสพติดอีกส่วนหนึ่ง อันนั้นเป็นนโยบายที่ คน <coughs> มีปัญหาเรื่องยาเสพติดไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนไม่ดี <coughs> เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการการลงโทษหรือการรับสารภาพหลังจากนั้นเขาก็ใช้ชีวิตได้ แต่ว่าเราจะไม่เลือก คนที่เคยมีประวัติ มายืนอยู่ในจุดที่ ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง นะฮะอันนั้นก็อีกจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนไม่ดีแต่เขาเคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นซึ่งเราปฏิเสธยากมาก และเราเนี่ย เราให้โอกาสคน แต่เราก็ควรจะให้โอกาสในการทำงาน แต่ไม่ใช่ represent ทำให้ มันเหมือนเลือดมันจางอะครับก็คือเราเข้มข้นเรื่องยาเสพติด แล้วเราก็อยากจะบอกว่าเราถูกฟ้อง5 ปีเศษ มีภาพใช่ไหม มีไหม มีภาพเราถูกฟ้อง5 ปีเศษผมลำบากมากในการขึ้นศาล และน้องก็ดันสุดตัว นะฮะที่จะให้ผมเป็นส่วนหนึ่งเป็นพยานที่ทำให้ผมผิด แต่ในที่สุด ศาลขั้นต้นพิพากษาผมไม่ผิด ก็ยังอุทธรณ์อีก พิพากษาออกมาผมก็ไม่ผิดยังฎีกาอีก พิพากษาออกมาผมก็ไม่ผิด เพราะผมไม่เคยทำอะไรที่นอกเหนือจากสิ่งที่ถูกต้อง <coughs> เพราะฉะนั้นคดีนี้ใช้เวลา5 ปีเศษตั้งแต่ปี 2014 จนถึงปี 2020 เกือบเข้าโควิดอะครับ ผมก็จะหลุดพ้นเรื่องของ เวทีนั้น แล้วก็ของพยานร่วม ชื่อคุณปุณิกา เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะยินดีกับเหตุการณ์แบบนี้ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วย นะครับคงจะต้องทำความเข้าใจกันแบบนี้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้บอกผมก่อน นะฮะในห้องประชุมวันที่27ก็ไม่ได้บอกว่ามีแบบนี้ เพราะมันไม่ได้เปิด VTR ให้ดูครับผม
บอสครับจากเหตุการณ์เนี้ยคือแฟนนางงามค่อนข้างเป็นห่วงตัวแทนมิสแกรนด์ภูเก็ตครับอย่างน้องกช
พี่วัดค่ะ
แล้วแต่ครับแล้วแต่น้องตามสบายครับผมไม่สามารถคอมเมนต์ได้ว่ายังไงเพราะผมก็ประกวดดูนางงามเป็นหลัก
เบล อืม
พี่วัดค่ะหลังจากที่พี่วัดได้ไลฟ์ไปวันนี้ค่ะได้มีการติดต่อจากทางภูเก็ตหรือทางพี่
อืม
ยังครับ
ต่อหรืออะไรยัง
ยังครับไม่มีอะไร
ก็คือยังไม่ได้มีการติดต่อ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
แต่ว่าหลังจากนี้บอสจะมีการคุยกับทีมภูเก็ตเป็นเรื่องเป็นราวไหมฮะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดคุยกันไหม
คิดว่า
จะคุยอะไรต่อครับ เราก็คุยค่อนข้างเยอะแล้วนะ ฮะแต่ว่า ส่วนมากเราจะเป็นการแจ้งเพื่อทราบ ไม่ได้ถามความเห็นว่าควรไม่ควร
ก็แปลว่าเอาระบบบริษัทเข้ามา
<coughs> ไม่หรอกครับด้วยความที่เป็นเพื่อนผมก็ เอ็นเอียงให้เพื่อนค่อนข้างเยอะก็ยังคงจะเอ็นเอียงให้พอสมควรครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า มัน <coughs> จะออมชอม แบบไปรูปแบบไหนอะไรเงี้ยก็ต้องพยายาม อย่าให้แฟนคลับ ในกลุ่มที่ตาม รวมถึงสภาพแวดล้อมอย่าโพสต์ในสิ่งที่ดูถูกดูแคลน นะฮะหรืออาจจะไม่เกี่ยวกับผมแต่เป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่าซึ่งจะต้องมาโพสต์ในช่วงแบบนี้กันเยอะมากผมว่าตรงนี้ทีมภูเก็ตต้องดูแลผมด้วยและดูแลมิสแกรนด์ เพราะว่าเราต้องยอมรับนะครับว่า ต่างคนต่างมี การเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นะ ภูเก็ตเองก็เริ่มต้นการประกวดการทำคอนเทนต์การทำอีเวนต์จริงจัง มากับมิสแกรนด์ เมื่อ10 ปีที่แล้วนะฮะ
ยืนยันว่ายังไม่เกี่ยว
จนในที่สุดเนี่ย ฝีมือแล้วก็การลงทุนมีชื่อเสียงหลายคนก็เข้าไปหา ก็ต้องยอมรับที่ผม ปฏิเสธแบบหลายๆเวทีที่ผมไม่อยากเกี่ยวข้อง อย่างนะฮะ ก็ว่าผมเบื่อเรื่องเหล่านี้ ผมเบื่อผมตีจากผมไม่รับนางงามที่มาจากเวทีนี้เวทีนี้ผมคุณก็รู้แล้วเวทีไหน2เวที ในขณะเดียวกัน คนที่ผม คนที่ผมสนิทก็ส่งนางงาม ผมก็อาจทน เพื่อเพื่อนก็ทนไปแต่ตอนนี้มันเพิ่มเลเวลแล้วไม่ได้ส่งละมันเพิ่มเป็น national ละ นะมันก็ เลยจะทำให้ผมถูก side effect อีกแหละ มันจะกลับมาเหมือน ครั้งที่เป็น เวทีก่อนหน้านี้ ที่ผมจะต้องประกาศว่า คนที่ไปแล้ว มาเวทีผมไม่ได้ เพื่อตัดปัญหา ซึ่งมันกลับมาอีกละพา loop นี้กลับมาหาผม <laughs> ซึ่งครั้งที่แล้วก็เกิดจาก loop นี้นะ
ครับ
การส่งอแมนด้าเข้าประกวดผมก็เจอแบบเนี้ย แล้วผมก็เลยต้อง stop ทุกอย่างว่าพอแค่นี้หยุดตรงนั้น อย่ามายุ่งกับผมผมขออนุญาตเป็นพื้นที่ที่ safe zone สำหรับแกรนและตัวผม
พี่วัดค่ะจากเหตุการณ์นี้มัน
พอแล้วครับวันนี้
จะส่งผลกระทบไปต่อการถือลิขสิทธิ์ของพี่กบพี่คิมในปีหน้าไหม
ผมไม่รู้ครับอันนี้ตอบไม่ได้จริงๆอ่ะอันนี้ตอบไม่ได้จริงๆไม่อยากตอบฮะ
คือเหมือนก็ต้องรอพิจารณากันอีกทีนึง
ไม่รู้ครับแล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะพาไปเพราะว่าเราอยู่เฉยๆก็มีจังหวัดเดียวที่เป็น นะฮะมันก็เป็นอย่างนี้ครับ ผมต้องชื่นชมนะฮะอย่างเช่น ขอนแก่น เขามาลาผม นะฮะคุณโก้คุณบิ๊ก มาลาดีๆเพื่อไป ทำงาน เป็นที่ปรึกษาและการตลาดให้กับ Miss Inter Thailand ผมก็ happy ครับไม่มีปัญหาคือไม่ทำเรา นะฮะ พอเสร็จเรียบร้อยไปผิดหวังมา ขออนุญาตเข้ามาที่ออฟฟิศดีๆขออนุญาตขอโอกาสอีกครั้งผมก็เอาทำเลย ผมชอบแบบแบ่งกันให้ชัดเจนมิฉะนั้นเนี่ยมันจะพัวพันกันจน <coughs> มองไม่ออกว่า โอกาส มันคือของใครกันแน่เพราะว่ามันบอกไม่ได้มันปฏิเสธไม่ได้ทุกคนชอบแสง ทุกคนชอบกระแส ทุกคนอยากเติบโตแต่ควรจะเติบโตด้วย ตัวเอง นะฮะอย่าถากกันไปถากกันมามันจะทำให้ทุกคนเหนื่อย นะฮะเพราะฉะนั้นตอบไม่ได้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับผมเคารพ ผมพยายามทำให้ดีที่สุด ถ้าถามผมก่อนผมจะตอบว่าไม่ให้ทำ นะครับถ้าถามก่อน แต่ว่าไม่ได้ถาม เพียงแค่ตอบว่ามีเรื่องเรียนให้ทราบ จึงเรียนมาเพื่อทราบ จริงๆครับไม่โกหก จึงเรียนมาเพื่อทราบเท่านั้นเองครับข้อมูลมีครับ นะฮะแต่ว่าด้วยความเป็นเพื่อนขออนุญาตไม่ให้ดู หรืออยากดูส่วนตัวเดี๋ยวให้
พี่วัดครับทำไมทุกวันนี้ทำไมพี่วัดอะดู soft ลงกว่า สมัยก่อนๆเลย
อ๋อไม่ครับ เพราะว่ามันเป็นนโยบายหลังจากเราเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วยเพราะว่าเจ้าของมีประมาณ10,000 คน นะฮะแล้วด้วยอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าผมมอง <coughs> ผมไม่ได้มองวันนี้ละ ผมมองอีกช็อตหนึ่ง ยังไงก็ทุกคนก็รอมองกับผมแล้วกันนะในปีหน้า
หลายๆคนค่อนข้างชื่นชมว่าเป็น new boss
<laughs> เป็นร่างใหม่
เพราะว่า เพราะว่าแบบไม่ฟาดเหมือนสมัยก่อนแล้ว
<laughs> ไม่มีความรู้สึกว่าบางทีเรามอง <coughs> เรามองเขาอ่ะมันก็เป็นเรื่องทำความเข้าใจ นะฮะ แต่ว่าผมอยากให้ตรงไปตรงมาแบบ มีอะไรก็พูดกันตรงๆ พูดกันก่อนก่อนที่มันจะสาย อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่อยากให้ใช้ วาทศิลป์แบบแฟนนางงามอ่ะ มาใช้กับการ management ถ้าจะไม่ชอบผม หรือไม่ชอบไม่เห็นด้วยก็ว่ามาเลย อย่าไปโพสต์แบบไปเปลย ว่านู่นว่านี่อะไรนะแก่อะไรนะ อะไรอย่างเงี้ยคือมันอาจคงไม่ใช่ผมหรอกคิดได้ไงคิดดีๆ อะไรอย่างเงี้ยแก่กะโหลกกะลาเงี้ยผมว่า มันไม่ work อ่ะมันก็มาจากบ้านในรั้วแล้วตกลงยังไงอ่ะ <coughs> นะฮะแต่ว่าเขาคงไม่ได้หมายถึงผมแต่ผมอยากจะบอกว่าต้องระมัดระวังนะฮะต้องระมัดระวังในสิ่งที่ เด็กบางคนอาจจะมีความคิดค่อนข้างน้อยไป
พี่วัดค่ะย้อนกลับไปที่ว่าบอกว่ามันไม่ได้เป็นการผิดกฎในการที่ว่าจะไปเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ได้บอกว่าไม่ผิดกฎนะครับ
อ่า
แล้วมันก็ไม่ได้บอกว่าถูกกฎ
อ่า
ผมขออนุญาตที่ยังไม่บอกว่าผิด 100% หรือถูก 100% ครับผมแต่ถามว่าเหมาะสมไหมยังตอบเหมือนเดิมว่าไม่เหมาะสม
อืม หลายคนมองว่าเหมือนพี่วัดเป็นการแบบเขาเรียกว่าปิดโอกาสบางคนอยากจะแบบเขาเรียกว่าเติบโตในตรงเนี้ยค่ะ
ได้ครับได้ เติบโตได้เลยอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับแต่คุณจะต้องเลือกอะครับ มันจะต้องสมมุติคุณจะตั้งตู้โค้กหน้าร้านคุณแล้วคุณไปเอาตู้เป๊ปซี่มาตั้งด้วยหรือคุณอะไรเงี้ยผมว่าคุณก็ต้องเลือกเพราะแบรนด์มันก็ลำบากใจ นะครับเพราะเดี๋ยวคุณเอาเป๊ปซี่มาใส่ในตู้โค้ก มันก็ลำบากใจอีกหรือคุณเอาโค้กไปใส่ตู้เป๊ปซี่มันก็ลำบากใจ หรือคนจะกินโค้กคุณบอกให้ไปซื้อเป๊ปซี่สิถูกกว่ามันก็ลำบากใจ เพราะว่ามันก็วนๆอยู่กลุ่มๆเดียวกัน แล้วก็ในผู้บริโภคก็จะมานั่งเถียงกันว่าอะไรอร่อยกว่ากัน นะฮะแผนกด้านหลังก็จะใส่ลายป้ายสีกันมันก็เป็นบรรยากาศที่ ชวนเวียนหัว เท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นมันเกิดจากความไม่เหมาะสม ใจเขาใจเรา ใจเขาใจเราพูดกันง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ผมถามคำถามสั้นๆถ้าคุณเปิดร้านอาหาร <coughs> 1 ร้าน แล้วถ้าเชฟในร้านคุณไปเป็นที่ปรึกษาร้านอาหารร้านอื่นคุณ happy ไหม ผมยกตัวอย่างถ้าเชฟในร้านตู้กับข้าว ไปเป็นที่ปรึกษาของร้านอาหารอื่นในภูเก็ตคุณ happy ป่ะ ชีวิตผมก็เหมือนกับคำตอบนั้นแหละครับ
พี่ณวัฒน์มีอะไรอยากฝากถึงแม่แขกไหมเพราะว่าแม่แขกก็ทัวร์ลงแล้วเขาหลายคนมองว่า
ไม่เป็นไร
พี่ณวัฒน์เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังที่ให้แม่แขกออกมา
โอ้ คุณจะเอาอีกไหมมีเยอะนะครับเด็กผมจะกระหน่ำกันอีกไม่รู้ว่าเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
โพสต์ก่อน อืม
ก็ ไม่ ได้ ไม่ คือปล่อยกันเถอะครับเพราะว่าเลือดพวกนี้มันข้น
อืม
นะเลือดพวกนี้มันข้นเพราะมันมาด้วยกันจากความทุกข์ แล้วมันก็เริ่มต้นนับหนึ่ง นะครับเริ่มต้นนับหนึ่ง นะฮะไปเรื่อยๆพวกเขาก็ ต้องยอมรับอะ ถ้าเราทำอะไรบนพับลิกเราก็ต้องยอมรับว่า เสียงคนเนี่ยมันจะไม่ยินดีปรีดากับคุณทุกคน นะฮะเพราะฉะนั้นทางทีมต้องรับได้ ไม่ใช่แบบมาโพสต์ตีกันเหมือนเมื่อคืนก็ไม่งาม นะฮะเท่าที่ทราบก็ไม่ควรจะมาเถียงกันเพราะปอนเองก็เป็น represent ภูเก็ตก็มาเถียงกับคุณแขกคุณแขกก็เป็นผู้ช่วยผมนะ ก็ค่อนข้างจะสนิทไปต่างประเทศก็ไปด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ควรยังไงก็การให้เกียรติคนใกล้ตัวผมก็เหมือนให้เกียรติผม ถ้ามานั่งเถียงกันแบบนั้นก็เหมือนเถียงกับผม แล้วผมก็พูดชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าไม่เคยขออนุญาตนะครับไปละ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องมา
<laughs> บอสพร้อมนิ่งหน่อย